สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พอแล้ว
ยังไม่พอ ไม่ได้นี่มันโอ้โห ช่วงนี้เป็นหวัดอากาศเปลี่ยน
ใช่น้ำมูกไหลอะไรเนี่ย
อืมฝนตกบ่อย ใช่ป่ะ
อะไร
แล้วช่วงนี้ก็เวลาเวลาไปตามที่สาธารณะก็พยายามใส่ เขาเรียกว่าอะไรผ้ากันเปื้อน
แมสแมสนะแมส
ไม่ใช่ใช่ไหม
ผ้าปิดจมูก
แล้วถ้าผมใส่หมวกกันน็อกได้ไหม
ก็แล้วแต่พี่
มันจะป้องกัน
เอาที่พี่สบายใจเลยฮะโอ้โห
เออ วันนี้มาดีกว่าเรามารีวิวหูฟังกันบ้าง
ใช่เราพูดถึงสุขภาพไปแล้ว
นะ ใช่เพราะว่าเพราะว่าตอนเนี้ย
การจะทำให้สุขภาพดีต้องแข็งแรง
ต้องออกกำลังกายนี่ต้องแข็งแรงไม่มี
ถูกต้องครับ
โรคภัยก็เบียดเบียน นะครับแข็งแรงแข็งแรงเอาแข็งแรงก็พออ่ะเราพูดถึงออกกำลังกายปุ๊บ
แข็งแรงสิครับพี่แข็งแรง อ่ะ
ออกกำลังกาย
ว่ามา
ในการออกกำลังกายเนี่ยแต่ละคนน้ำหนักเนี่ยผมก็เป็นหนึ่งหนึ่งในคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำ
นั่นแน่
นั่นแน่แล้วหลังเริ่ม
โอ้โห
firm ขึ้น
ผมเห็นนะในในเฟซนี่เขาจะแบบเหงื่อท่วมกายอะไรเงี้ย
เออเหงื่อท่วมจริงๆจริงๆไม่ใช่หรอกอันนั้นคือเอาน้ำเอาน้ำคือสร้างภาพเออเออคือจริงๆคืออย่างเงี้ย
อาบน้ำมา สร้างภาพ
ในการออกกำลังกายแต่ละครั้งเนี่ย อย่างผมจะเล่นในฟิตเนส
อ่า
ถูกไหม คือบางครั้งเล่นฟิตเนสคนเยอะๆบางเราเราจะไม่เอาลำโพงไปเปิด
เอ้ยมันเกรงใจเขาพี่
คือบางครั้งเนี่ยมันต้องมีจังหวะนิดนึงนึกถึงไหมอย่างเต้นแอโรบิกหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีจังหวะหน่อยอย่างเวลาผมวิ่งผม
อ๋อแบบว่า อ่า
weight มันก็ต้องมันมันคือมันต้องมีเอาจังหวะมันเล้าอ่ะเออเพราะไม่งั้นมันจะรู้สึกว่ามันเหนื่อยเร็ว
บิวอ่ะบิวอ่ะบิวอ่ะเออมันต้องบิว ผมหลังๆผมไปวิ่งนะตามพี่เห็นพี่วิ่งผมก็วิ่งต้องฟังเพลง
ถูกไหม ทีนี้ทีนี้อ่ะเรามาพูดถึงว่าในเมื่อเราใช้ลำโพงไม่ได้ปุ๊บมันก็ต้องหาหูฟัง
อ่าแน่นอนหูฟัง
ลักษณะหูฟังที่ใช้ออกกำลังกายอย่างแรกนะอย่างที่ผมมาคือหนึ่งต้องไม่หลุดง่าย และสอง
แน่นอน
คุณภาพนี่คือต้องกันเหงื่อ
กันเหงื่อ
เพราะเวลาออกกำลังกายแต่ละคนคุณผู้ชมคือเหงื่อจะท่วมเลยนะ
ขนาดผมเป็นคนเหงื่อไม่เยอะนะ
อืม
วันนั้นไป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 ลองวิ่งดูจริง
อ่าเริ่มแล้วเริ่มแล้วชีวจิตอ่าเป็นไงครับ
โอ้โห เหงื่อก็เต็มหูฟังอะแต่ว่าวันนั้นใช้ใช้ตัวนี้แหละ
อือหือ ตัวนี้เลยเหรอ
ตัวนี้เลย
คุณแย่งผมไปเหรอ
ไม่ใช่มันมีหลายตัว
ผมเนี่ยใช้ผมเนี่ยใช้คือคืออย่าไปเชื่อมันคุณผู้ชม
เอา
ผมเนี่ยคนจะมาใช้เดี๋ยวเอารูปมายืนยันได้
เอาเอาไปใช้จริงๆโอ
มีมีอยู่ในเฟซบุ๊กอย่าไปเชื่อมันนะฮะ
้
ก็หูฟังวันนี้ที่ผมเอามาเป็นหูฟังที่ทำมาออกเขาเรียกออกแบบเนี่ยรองรับสำหรับการออกกำลังกายเป็น sportman เลยคือใส่ปุ๊บเป็น sportman ปั๊บ
คือคือเล่นไตรกีฬาได้เนี่ยมันเพราะมันว่ายน้ำได้เลย
ถูกต้อง ใช่ใส่ว่ายน้ำได้ไม่เพียงมันมีมันมี
โอ้โห
trick นิดนึงนะเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟัง
อ่าเออ
อ่ะวันนี้ผมจะมารีวิวหูฟังตัวนี้นี่
ตันแตรน
แหวน Green Lantern เฮ้ยคุณผู้ชมจะเห็นแหวนมันนิ้วมือผมนะ
อะไร มันคืออะไรเหร่อ
นี นี่มันคือมันใช้กระรูปกับตัวนี้ครับแตนแตนแตนหูฟังโซนี่
นี่มันหูฟังปลากระเบนเหรอ มีหางเลย
ถูกต้องเลยครับ อ่ะลองใส่ดูซิลองใส่ดูซิ
ใส่ยังไง
ถอดดิ
แล้วอีกข้าง ไม่ได้อันนี้มันที่ชาร์จ
คุณผู้ชมผมไปก่อนนะ ผมลุกไปก่อนได้ไหม
โอ้นานๆได้เล่นมุกทีพี่อ่าเนี่ยถอดมาจะเป็นอย่างนี้
เออ อ่า หูฟังตัวนี้คือ Sony รุ่น ดับเบิลยู หกหนึ่งห้า
หนึ่งห้า
ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่เขาเรียกว่าพัฒนามาจากรุ่น ดับเบิลยู สองเจ็ดสาม เอส รูปทรงเนี่ยเหมือนกับตัวนี้ทุกประการแต่เขาจะไม่มีแหวนนะแต่มันเป็น player
อ๋ออ๋อ เออเออใช่ใช่ใช่
ตัวนี้เนี่ย
นึกออกแล้วครับ
ตัวนี้เนี่ยเขาพัฒนามาอย่างนี้คือเป็น player ได้ด้วยมีความจุอยู่สิบหกจิก
ไอ้ยาเป็นบลูทูธได้ด้วย
แล้วก็ ถูกต้องแล้วความและความสามารถก็คือว่าสามารถ stream เพลงจากเครื่องเล่นเอาง่ายๆสมมติว่าผมใส่เพลงลงในลงใน
เฮ้ย
mem ลงในเครื่องนี้ใช่ไหมตัวคือตัวนี้ไม่มี mem นะคุณผู้ชม
อ่าอ่า
มันเหมือนเป็นแฟลชไดรฟ์อันนึงแล้วก็ก๊อปเพลงลงไปมันจะ
อ่า
support พวกไฟล์ เอ็ม พี สาม เอ เอ ซีดับเบิลยู
อ่า
เอ็ม เอ พวกนี้ได้หมดคือแต่คือไม่รับพวก
อ่าฮะ
lossless นะ
อ่าไม่ไหวละ
คือเขาออกแบบมาให้ให้เราฟังแบบเรียกว่าฉาบฉวยอ่ะอืมนั่นจังหวะ
ง่าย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 ๆเพราะถ้าฟัง lossless ก็บลูทูธเอาสิ
ถูก
เล่นครับ
นี่ไงประเด็นคือว่าเจ้าตัวนี้นะฮะมันสามารถ pair บลูทูธกับเครื่องเล่นเราได้อย่างผมเนี่ยผมก็จะพก iPod เป็นประจำ
อ่า
ผมก็จะ pair เล่นกับเครื่องนี้ โดยที่ผมไม่ไปยุ่งกับไอตัวฟังก์ชันในเครื่องเลย นะฮะทีนี้ ไอเจ้าแหวนเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรผมจะผมถอดให้ดูนะฮะแหวนตัวนี้เนี่ย มันจะทำการ connect กับตัวหูฟังคุณผู้ชมคือเวลาเราวิ่ง คือปกติปัญหาของคนวิ่งอ่ะมันจะเปลี่ยนเพลงใช่ไหมครับ สมมติว่าผมเชื่อมต่อบลูทูธ
อืม
ผมเปลี่ยนเพลงผมก็ต้องมานั่งกดเปิดมันเสียเวลาไง
เออรู้แล้วจับจับตรงนี้ก็จับตรงนี้ก็หาแล้วมาเอ้าเฮ้ยจำไม่ได้ปุ่มแม่งอยู่ไหน
จับตรงนี้ก็บางครั้งมันคำ คือมันความรู้สึกว่ามันคำแล้วไม่รู้ว่าปุ่มอยู่ไหนอะไรยังไงถูกไหม
ใช่
ไอแหวนวงนี้เนี่ยมันจะมีบอกหมดเลยว่า play pause ยังไงบวกลบ
อ๋อ
อ่ะบวกลบซ้ายขวา
เออดี
เลื่อนเพลงเป็นเพลงโดยใช้ control ตัวนี้
เฮ้ย
ง่ายๆเลย
โหจริงๆนี่แบบว่ายน้ำอยู่ก็ใส่ใส่นิ้วชี้เอานิ้วเอานิ้วโป้งกดได้เลยนะ
อ่าถูกถูกถูก ถูกต้อง
โหเจ๋งว่ะ
อ่านี่นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้คือข้อดีของรุ่น ดับเบิลยู หกหนึ่งห้า นะครับ
นี่ฮะใส่ไว้อย่างงี้
ใช่
ว่ายน้ำว่ายน้ำอุ้ยอยากเปลี่ยนเพลงกดปุ๊บปุ๊บ
เขาเรียกว่า Sony คิดเราใช้
สุดยอื
อ
ดนี่ได้ค่าโฆษณาไหมเนี่ย
มอ่ะ อ่ะแล้วทีนี้มาดูต่อนะฮะเจ้าตัวตัวหูฟังเนี่ยก็จะมาพร้อมกับไอ้ตัวนี้
ที่ชาร์จปากกระเบน
ที่ชาร์จที่ชาร์จปากกระเบน อย่างที่คุณแฮมบอกเมื่อสักครู่ก็จะมีตัว connect แล้วก็จะเป็นชาร์จ ยูเอสบี
อ๋อไอ้ตุ่มๆนี่ใช่ไหมครับพี่
ถูกต้องถูกต้อง
แหมไอ้เราก็นึกว่ามันไว้กดเล่น
แล้วก็มีที่ชาร์จ ยู เอส บี ยู เอสบี
ง่ายง่ายคือมีอะแดปเตอร์โทรศัพท์หรืออะไรก็จิ้มไปเถอะ
ง่าย ถูกเสียบ power bank ก็ได้นะคุณผู้ชมเพราะว่าเจ้าตัวนี้ฟังก์ชันพิเศษคืออะไรรู้ไหมเขามีวงจรชาร์จเร็วคือชาร์จสามนาทีสามนาทีเนี่ยคือชาร์จไปรอมาม่ารอมาม่าไปมาม่าสุกไอตัวนี้ใช้ได้หนึ่งชั่วโมง
อ๋อ เออ อ่า เฮ้ย
ฟังก์ชันชาร์จสามนาทีใช้ได้หนึ่งชั่วโมง
โอ้นี่แบบลืมลืมเอาลืมแบตหมดเอาไปปุ๊บชาร์จปุ๊บฟังได้เลยเอ้ยเจ๋งว่ะ
ถูก แล้วแล้วดูวัสดุสิวัสดุสิสายเสือเขาเนี่ยมันจะเป็นแบบ
โอ้ยแข็งแรงวันนี้
อ๋อแล้วงอได้เห็นไหมฮะ
แบบว่าดูดิเนี่ย
อ่ามันจะไม่ขาดไม่ขาดง่าย อ่าถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องกันเหงื่อเนี่ย
นี่แข็งแรงแข็งแรง
มันจะกันได้หมดแล้วสังเกตปุ่มนะครับปุ่มคุณผู้ชมดูง่ายๆเลยปุ่มเนี่ยมันก็จะ
โอ้ยหายห่วงนะ เห็นเขาซีลมาเลย
<coughs> ถูก โอกาสที่จะโดนน้ำแล้ววงน้ำครบวงจรเนี่ยน้อยมาก คือถามว่ามีไหมผมมองว่ามีนะ บางครั้งวัสดุพวกนี้มันมีเสื่อมมันก็อาจจะมีโอกาสเข้าบ้าง
อ่าอ่าอ่า
แต่เพียงแต่ว่าถ้าเทียบกับหูฟังทั่วๆไปเนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้นะมันจะโอ้โหโอกาสน้อย
โอ้ ทนทนมาเยอะครับทนมาเยอะ
น้อยสุดๆ
แน่นอน
ทีนี้อย่างที่คุณแทมเกริ่นเมื่อสักครู่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย มันใส่ว่ายน้ำได้ คือจริงๆ
อ่า ธรรมดาที่ไหน
ตามสเปคของเขาเนี่ย สเปคของเขาเนี่ยเขาบอกว่าป้องกันน้ำระดับ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า ห้าถึงก็คือว่าใส่ระดับว่ายน้ำ
ฮะ คืออ๋อ
ว่ายน้ำดำน้ำได้ประมาณสิบเมตร หรือสามถึงสามสิบเมตรโดยประมาณ
อืม
แต่คุณผู้ชมไม่ใช่ว่าใส่ปุ๊บกระโดดตุ้มแล้วรอดนะฮะ นี่มันต้องมีนี่ด้วยอุปกรณ์เสริม
อะไรเหรอ
จุก ในชุดเนี่ยเขาจะให้มานะครับ จุกมันจะมีทั้งหมดสองแบบ
อ๋
คุณผู้ชมสังเกตไหมไอ้จุกประเภทนี้นะ
อ
กับจุกธรรมดาไอ้จุกประเภทนี้มันจะมีรูตันรูตันๆอยู่ เราต้องใส่จุกนี้นะครับคุณผู้ชม คือหลายหลายคนเนี่ยหลายคนเนี่ยมองว่าอ่ะ
อ๋อไม่ ไม่ได้ไปใส่มั่วๆใช่ไหม
หลายคนมองว่า ทุกไปใส่หูจุกธรรมดาปุ๊บกระโดดน้ำตูม เอ๊ะทำไมหูฟังมันกันน้ำทำไมน้ำมันเข้าแล้วพัง เค็มเค็มไม่ได้ นี่ไงฮะคุณผู้ชม คือทาง Sony เนี่ยเขาจะบอกในคู่มือนะ
อ๋อนี่
มันจะต้องเป็นจุกตันนะฮะ ต้องใส่จุกนี้เท่านั้นนะครับถึงจะนี่ได้
อ๋อ
อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะฮะ
อุ๊ยดีนะวันนั้นผมไม่ได้ใส่จุก่นี้กระโดดน้ำ
อา ถูกต้อง ถ้าเกิดถ้าเกิดใส่แล้วกระโดดน้ำนะ
<laughs> ผมก็จะเอาเอามาคืน
บังเอิญซื้อรองเท้าวิ่งไง ไม่ได้ซื้อกางเกงว่ายน้ำ
<laughs> เอาผมก็เอามาคืนบอกเฮ้ยไม่รู้มันเป็นอะไร
อืม แล้ว ถูกไหม แล้วก็ แล้วก็ไอ้เจ้าแหวนตัวเนี้ย ไอ้แหวนตัวเนี้ยก็ใช้ control อีกทีนึง
โอ้ยแต่อันเนี้ยมันสะดวกชอบมากเลยเพราะถึงมันจะมีตรงนี้นะแต่มันบางทีมันไม่สะดวกนะมันนั่งกดริมหูเราอะครับอันเนี้ยมันเหมือนจะยกโทรศัพท์ขึ้นมาก็ลำบากก็กดที่นิ้วเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเจ๋งกว่า
ถูก ฮะ อ่า ครับ ก็ดูง่ายๆคุณผู้ชมก็อย่าลืมเปลี่ยนจุกแล้วกัน เวลาจะลงว่ายน้ำ แต่ถ้าเกิดเวลาใส่วิ่งใส่วิ่ง
<laughs> อันนี้สำคัญนะเนี่ย
ใส่ฟิตเนส หรือกิจกรรมในร่มทั้งหลายแหละ
เฮ้ยอันนี้ก็พอแล้วไอ้ธรรมดาก็พอครับ
กลางแจ้งก็ได้อ่าธรรมดาก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนจุกนะฮะแต่ถ้าเกิด
เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันก็มันมีฟิลเตอร์อยู่แล้วแต่ว่ามันไม่ได้ฟิลเตอร์กันน้ำเข้านะ
ถูก แต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งคุณแฮม
ครับ
ทำไมว่ายน้ำต้องฟังเพลงครับ
อ้าวพี่พวกไตรกีฬาเนี่ยเขาว่ายกันแบบ
ไปกีฬา
หลายกิโลเนี่ย
อืม
ว่ายกันสิบกิโลมันใช้เวลาเยอะเขาก็เออฟังเพลง
ผมผมรู้สึกได้ห้าเมตรมั้ง ห้าเมตรไปแล้วไม่กลับเลยนะ
ผมสักสองเมตรนี่ก็เริ่ม
คือไป คือไปปุ๊บก็หอบแล้วไม่ไหวแล้วเหนื่อยขึ้นดีกว่า
<laughs> สักสองเมตรไม่เอาแล้ว
เนี่ยเคยเคยลองเคยลองว่ายน้ำไปทีหนึ่ง
ไม่ไหว
เชื่อไหมผมวิ่งอ่ะห้ากิโลนะ ยังไม่เหนื่อยเท่าว่ายน้ำห้าเมตร
เฮ้ยแต่ตอนเด็กๆสมัยมต้นผมเป็นนักกีฬาว่ายน้ำเลยนะพี่
หมดแรงจริง นะครับ
จริง
ถึงบนอาจารย์มะเนี่ย
ไม่ได้เตะผมว่ายปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
เดี๋ยวก่อนว่ายน้ำคลอง
ว่ายน้ำวนสานี่แหละโถไม่เอาเปลี่ยนเรื่อง
ว่ายอย่างนี้หรือเปล่า ดูไม่ค่อยน่าเชื่ออ่ะอ่าต่อต่อต่อ
กลับเข้าสาระ
มาสาระต่อตัวหูฟังมันก็จะมีทั้งหมดสองข้างซ้ายขวา
มันมีสองข้างอยู่แล้วล่ะครับ
เขาจะเข้าข้างเดียว ถูกไหมทีนี้มันไอ้ด้านไอ้ด้านนี้ด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นปุ่มเปิดปิด
อ่ะ
ปุ่มเปิดปิดนะฮะ แล้วก็จะมีตัว volume control ก็จะมีปุ่มอีกปุ่มหนึ่งเรียกเป็นปุ่มโหมด ปุ่มโหมดนี่คือปุ่มอะไรก็เลือกไง
ฮะ
เลือกระหว่างจะฟังเพลงในเครื่อง
เลือกอะไรอะครับ อ๋อ
กับฟังผ่านสมาร์ทโฟนที่เป็น pairing Bluetooth
อ๋อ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 
ทีนี้อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งคืออะไร มันจะเป็นปุ่ม
Play Plus Play Plus
play pause แล้วก็ปุ่มกลางนะฮะ แล้วก็ปุ่มมาเขาเรียกว่ากอแล้วก็เร่ง
โอ้โห เดินหน้าถอยหลังก็ได้อะโอ้โห
เอ อเปลี่ยนเพลงอะไรเอาง่ายๆ
เออ
เปลี่ยนเพลงถัดไปกับเพลงถอยหลังเพลงก่อนหน้าเออ
โอ้ เออกอกอน่าเกลียดมากเลยอะ
ทีนี้มาดู
แล้วมันมีสัญลักษณ์โทรศัพท์นี่หมายความว่าไงพี่
ก็รับสายได้ไง
โอ้โห
<coughs> เวลาวิ่งวิ่งอยู่มีสายเข้ากดปุ๊บ
แฟนโทรมานี่ไม่รับนี่
อือหื
มีเรื่องเลยนะ
อ แล้วแล้วแล้วต้องบอกว่าไมค์ของเขาเนี่ยถือว่าคุณภาพโอเคนะคือไม่ถึงกับว่าชัดเปรี้ยเหมือนว่าเราหยิบหูมาโทรอย่างนี้
โอ้ยมัน
มันไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่า
ฟังก์ชันเสริมอะนะ
มันไม่ อีกฝั่งอีกฝั่งนึงอ่ะก็ได้ยินเสียงชัดเจนผมก็เคยคุยอยู่คือผมว่าประจำเลยใส่วิ่งเวลาใส่วิ่งก็มีคนโทรเข้าอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้ถอด
ชัดเจน เออ
เพราะบางครั้งผมก็ pair อยู่กับโทรศัพท์ผมเหมือนกันฟัง Tidal ไง
ก็เป็นฟังก์ชันที่ไว้ใช้ใช้งานแบบเสริมไม่ได้จริงจังขนาดแบบพวกบลูทูธโทรศัพท์อะไรเงี้ย
อ่าถูก ทีนี้เวลาเราใช้งานเราใช้ยังไงง่ายๆคุณผู้ชมก็กดปุ่มเปิดปึ๊บ
แน่นอนพี่มันต้องกดเปิดก่อน
กดปุ่มเปิดค้างนะฮะก็จะมีไฟติดจะกระพริบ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 อย่างนี้
แล้วกดแค่นี้มันแพ้เลยเหรอ
แค่โอ้ยต้องกดตรงนี้ด้วยครับ pairing อีกด้านนึงจะเป็นปุ่มบลูทูธ
อ๋อ บลูทูธอ๋อต้องกดแพรก่อน
เรากดค้างไว้ ใช่กดค้างได้เลยนะครับคุณผู้ชมให้มันให้มันแบบกระพริบทีๆ โอเคจะกระพริบทีๆอย่างนี้
อ๋อแดงน้ำเงิน
ดำแดงดำแดงเออแดงน้ำเงินสิ
แดงโอ้โหดำแดงตั้งแต่กอแล้วนะพี่
ดำแดง
โอ้โห
อ่ะแล้วก็ pair นะวิธีการใช้งานคือตัวนี้รองรับ เอ็น เอฟ ซี ด้วยนะถ้าใครมี เอ็น เอฟ ซี ก็แปะ
ก็แปะปุ๊บ
แปะตรงนี้ได้เลยฮะนี่เวลาใช้ปุ๊บแล้วก็แล้วก็คือ pairing นะก็ฟังได้เลยปกติ
มามาผมฟังก่อนเลย
อ่าเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
นี่ผมใส่ให้ดูนะครับนี่ ใส่แล้วก็จะอย่างนี้
อืม
ใหญ่นะแต่ว่ามันพอใส่แล้วมันไม่ได้รู้สึกว่ามันจะหลุดนะ
อืม เป็นไงเสียงออกไหม
เสียงออก
ยังไม่ได้เปิดเลยอ๋อนี่ไง
เสียงดีมากครับ
ยังไม่ได้เปิดเลย
เปิดแล้ว
เมื่อแล้ว
ขอเล่นแหวนหน่อย
อ่ะ คุณผู้ชมแหวนนะฮะจะใช้ง่ายๆก็กดปุ่มเพย์ตรงกลางค้างไว้อย่างนี้ มันจะมีสัญลักษณ์ตึ๊ด มียัง
อืมมาแล้ว
มียังอ่ะกดเปลี่ยนเพลงป้าบ ได้ละ
ไปเปลี่ยนเพลงได้ด้วยสุดยอดเลย
คุณเล่นได้ละ ง่ายๆการใช้งานก็ง่ายๆเลย อืมมันเหมือนเหมือนอารมณ์แบบถ้าเกิดตัวเขียวๆที่ใช่เลยนะ Green Lantern
ซิลเสียงนะไม่ได้ยินพี่ฟ้าพูดอะไร
อืม ครับ
แต่จุกนี้นะครับแนะนำว่าถ้าไม่ลงน้ำเนี่ยอย่าไปใส่มันเลยฮะ
ทำไมครับ
เสียงมันอู้
<laughs> มันจะไม่อู้ยังไงคือเสียงมันจะตันๆหน่อยเนื้อเสียงมันจะตันคุณผู้ชมไม่ใช้จุกธรรมดานะ
อ่า เสียงดีสุดเสียงดี
แต่จุก ไม่แต่จุกนี้ผมต้องบอกว่าคือเป็นจุกที่เขาเรียกว่าไงออกแบบมา ให้เราใช้ว่ายน้ำอะแต่ไม่จำเป็นจริงๆผมว่าว่ายน้ำก็จะไปใส่นะ
เออ
ง่ายๆวิธีการใช้ก็ง่ายๆคุณผู้ชมเรากดโหมดค้างปึ๊บ มันก็จะตัด มันก็จะตัดไปเล่นไอ้ที่เพลงที่อยู่ในตัวนี้
อ๋อ ถ้าเราลงเพลงไว้แล้ว
ถูกต้องถูกต้องนะฮะง่ายๆ
คือจากอย่างนี้จริงๆถ้าเกิด ถ้าเกิดไปวิ่งแบบไม่ได้วิ่งในฟิตเนสอะไรอย่างงี้นะแบบสวนสาธารณะอะไรอย่างงี้นะผมว่าไม่ต้องเอาโทรศัพท์ไปยังได้นะแบบ
ครับ ใช่
ไม่ต้องพกอ่ะคือเอาเนี่ยเพราะว่ามันมันใส่หูได้อยู่แล้ว
ใช่ แล้วตัวแล้วตัวนี้นะเขาเขาเขาการันตีสเปคว่าอย่างนี้ คุณผู้ชมอ่าคือถ้าเกิดเราลงเพลงในตัวหูฟังเนี่ย มันจะใช้ได้สูงสุด แปด ชั่วโมง
โห
แต่ถ้า stream เพลงเขาเรียกว่า
บลูทูธอะบลูทูธ
pair ใช้บลูทูธกับโทรศัพท์หรือพวกสมาร์ทโฟนทั้งหลายแหล่ หรือพวกเครื่องเล่น
อ่า
iPod ก็จะอยู่ราวๆประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง
ก็ก็อึดอะ
ซึ่งจริงๆก็เพียงพอแหละ เพราะว่าเวลาคนเราออกกำลังกายเขาไม่ได้เล่นกันแบบหามรุ่งหามค่ำไง
โอ้โห
และอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมเกิด
ของผมสี่สิบนาทีก็แย่แล้ว
เกิดแบตหมดผมเคยมีเหตุการณ์อย่างนี้นะแบตหมด คือตัวนี้มันอึด ผมชาร์จไปครั้งหนึ่งอะผมวิ่งได้ประมาณโอ้เป็นอาทิตย์
เป็นอาทิตย์เลย
แล้วทีนี้แบตหมดระหว่างวิ่งทำไงดีอะผมพก power bank ผมจิ้มปุ๊บ
สามนาที
สามนาทีหกได้หนึ่งชั่วโมงเลย
สุดยอด
สบายสบายนะฮะ ก็ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่เรียกว่าเอาใจคอกีฬาเลยนะฮะสำหรับรุ่น Sony W หกหนึ่งห้า
ดับเบิลยูเอส หกหนึ่งห้า
อ่า ถูกต้อง
ก็สรุปเลยนะว่าถ้าใครออกกำลังกายแล้วหาหูฟังบลูทูธสรุปแล้ว
สรุปแล้วเหรอ อ๋อสรุปแล้ว
เราพูดไปหมดแล้วพี่
อ้าวเหรอ
เราถึงเวลาที่ทีเด็ดแล้วก็คือ
ครับ
คือเมื่อก่อนผมผมไม่ค่อยรีวิวพวกนี้เพราะผมก็ไม่เคยออกกำลังกาย <laughs> พอตอนนี้มันออกก็รู้แล้วว่าเออไอไอไอวัสดุหรือวิธีการสวมใส่หรือว่า
อืม อืม
ไอฟังก์ชันกันน้ำนี่จริงๆมันสำคัญมาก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 เหมือนกันนะ
ต้องถูกต้อง
เพราะว่า ผมอะเป็นคนเหงื่อไม่เยอะแต่พอวิ่งเอาวิ่งจริงมันก็เยอะอยู่ดีอะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
เออแบบก็สำคัญมากแล้วตัวเนี้ยออกแบบมาดูใหญ่ตอนแรกดูแบบดูไม่น่าใส่แหละแต่ว่าพอใส่เข้าไปแล้วมันกระชับ
อืม ครับ อืม
ชับแล้วไม่ไม่เนี่ยสะบัดก็ไม่หลุด
ถูกต้อง
ดีมาก
ถึงแม้กระทั่งคนใส่แว่นนะ
วัสดุดี
อย่างผมใส่แว่นก็กระชับนะ
เออกระชับมากเลยเนี่ยตอนแรก
อืมตัวนี้ถือว่าโอเค
เห็นหน้าตามันก็รังเกียจหน่อยเพราะว่าดูใหญ่แต่ใส่แล้วดีมากครับแล้วก็เสียง
ออกแบบออกแบบดีมาก นะฮะ อืม
เรื่องเสียงนี่ bass impact ดีนะ
ถูกต้อง ก็ตามสไตล์ Sony เขา
เออฟังสนุก
คือตามแนว Sony เขาฟังสนุก
ฟังสนุก
อ่า เสียงร้องเนี่ยก็เด่น เด่นนิดนึง
เด่นเด่นโดดเด่น
นะฮะในในส่วนของในส่วนของเบสนอกจาก Impact เนี่ยยังกระชับและเก็บตัวได้ไวมากเลยนะคุณผู้ชม คือเวลาฟังเพลงที่แบบเน้นจังหวะเนี่ยสนุก
ใช่ กลางแหลมไม่น่ารำคาญด้วยนะ
การเนี่ยไม่ได้ไม่ได้รำคาญในที่นี้คือไม่ได้จัด
เออไม่จัดอ่ะมันฟัง
มันไม่ได้แหลมจนเสียดแบบฟังจนแหด
เออมันฟังสบายดีอ่ะมันเวลาฟังออกกำลังกายมันก็รู้สึกผ่อนคลายดีนะ
อืมนั่นฟังสบายสนุก ใช่ใช่
มันไม่ได้รายละเอียดอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหเช้ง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 นะ
ถึงแม้กระทั่งผมจะฟัง The Shock ก็ยังผ่อนคลายเหรอ
นั่นมันสไตล์พี่แหละฮะ
มันคนละ
พี่ก็อาจจะผ่อนคลายแหละแต่ผมคงไม่ผ่อนคลายด้วย
มันคนละ feeling เมื่อวานก็เพิ่งวิ่งกับ The Shock เลยนะ
จริงอ่ะ
ออกอัลบั้มใหม่
รสนิยมพี่นี่
เมื่อวาน
พอละ
โอเค
วันนี้ก็เนี่ยแหละฮะ
นี่นี่ดูให้ดูผมดูว่าคืออะไรในในกำมือ
อะไร
ปึ๊บ จุก จุกโผ
โอ้โห
จุกโผโอเค
ไปเถอะ
ไปดีกว่าวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มั่นคงอยากให้คุณได้เชื่อใจ อยากให้คุณได้เชื่อใน gadget มั่นคง มั่นคงอยากให้คุณได้มั่นใจ อยากให้คุณได้มั่นใน gadget มั่นคง มั่นคงอยากให้คุณได้เชื่อใจ อยากให้คุณได้เชื่อใน gadget มั่นคง